คุณสายฟ้าคะ
ขา
ดาวรบกวนคุณสายฟ้าช่วยดาวเช็ดเคาน์เตอร์ตรงนั้นหน่อยได้ไหมคะ
Banana banana กล้วยกล้วยครับสบายมากฮะ
ค่ะ ผ้าคีริ้วค่ะ ส่วนนั่นถังน้ำนะคะ
ครับ
โอ้ย น้ำหกหมดแล้วค่ะนั่นน่ะ
หก อ๋อ my lucky number นะฮะ
ระวังจะลื่นเพราะ lucky number นะคะ
อ่าแล้วก็ขอตรงนั้นด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็ขอตรงนี้ต่อด้วยค่ะ
ได้ครับ
แล้วก็ตรงโต๊ะกินข้าวต่อด้วยนะคะคุณสายฟ้า
ได้ครับ Four four four
นี่ถ้าใครไม่รู้คงนึกว่าบ้านเรามีงูนะคะเสียงดังฟอฟอฟอ
ไม่ได้ for ธรรมดานะครับ แต่เป็น for you for you สำหรับคุณดาวนะฮะ for you อุ้ยคุณดาวครับ ผมว่าตรงนั้นเนี่ยเคาน์เตอร์เนี่ยของมันดูรกๆนะฮะเดี๋ยวผมขอไปจัดตรงนั้นดีกว่านะครับ
เชิญเลยค่ะค่ะ
ขยันนะคะ
อุ้ย เฮ้ย นี่อัลบั้มรูปอะไรครับเนี่ย
อย่าเปิด
ทำไมอะครับ
เออ มันเป็น มันเป็น
นั่นอัลบั้มรูปพี่กับพี่ซันปะ ใช่ค่ะเมื่อคืนพี่ซันเอาลงมาดู
คือแค่อัลบั้มรูปอะทำไมผมถึงดูไม่ได้อะครับ
อ๋อ มันเป็นรูปรูปโป๊ของพอลล่านะคะ แต่ถ้าคุณสายฟ้าอยากดูเนี่ยเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำเดี๋ยวพอลล่าแก้ผ้าให้ดูโอเคไหมคะ
ไม่เอาครับใครจะดูก็ดูครับ นี่มันรูปคุณดาวหอมแก้มซันนี่ครับ คุณดาวครับ รูปที่คุณดาวหอมแก้มซันเนี่ย คุณดาวอธิบายผมมานะครับมันคืออะไร
อยู่คนเดียวก็ฟันฟันมันก็ฟรีฟรี